การโพสต์ใน X ค่ะ เรื่องของการถูกด่าถึงบุพการี
อ๋อใช่ไม่โอเคเลยค่ะอันนี้คือหนูว่าสามปีที่อยู่มาเนี่ยหนูโดนวิจารณ์โดนตินะโดนด่าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วหนูก็เห็นแล้วหนูก็ค่อยๆปล่อยผ่านไปในแต่ละปีค่อยๆเหมือนแบบเอ่อเปลี่ยน mindset ตัวเองดูแล mindset ตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้เคสนี้เนี่ยมันคือแบบ พูดถึงพ่อแม่เราบุพการีเราแบบไม่ดีเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันลามปามเกินไปอะไรเงี้ยค่ะหนูแค่ไม่ยอมเฉย
ชนวนของการโพสต์ของเขามันมันเกิดจากอะไรอะคะ
เขาแค่ไม่ชอบหนูอ่ะ
เหมือน anti แฟนเออเหมือน anti เรา
อืมแค่นั้นเลยใช่เหมือน anti แฟนว่าแบบไม่ไม่ชอบก็เลยหาเรื่องมาว่าเราแต่ดันไปว่าถึงแม่ถึงครอบครัวเราอะไรเงี้ยแล้วมันเป็น sensitive สำหรับเราด้วยเพราะว่าอ่ะอย่างที่พ่อแม่เราก็ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกทางกันเนาะเรามาพูดว่าแบบเออแม่ทิ้งเราเหมือนที่พ่อทิ้งแม่อะไรเงี้ยคือแบบอือหือคนเราคิดได้อย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ก็เลย sensitive ไปช่วงหนึ่งแล้วก็ให้กฎหมายจัดการไปเลยค่ะ
อืม
ก็รู้นะคะว่าอยู่ที่ไหนรู้ด้วยอะไรเงี้ยอยู่พูดได้เหรอ
อ๋อ จริงๆการจริงๆการโพสต์นี้ตัดสินใจนานไหมคะกับการโพสต์
ตัดสินใจนานไหมหนูแค่รู้สึกว่าหนูหนูอยากบอกมากกว่าว่าอ่ะหนูเข้าใจนะมีคนไม่ชอบหนูเยอะมีคนไม่โอเคมีคนติมีคนวิจารณ์ในแบบที่แบบที่หนูเป็นไม่ชอบที่ตัวหนูเป็นหนูหนูเข้าใจมากในวงการบันเทิงมันมีสิ่งนี้อยู่แล้วแต่แค่อย่าไปถึงพ่อแม่หนูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอแค่เรื่องเดียวจะว่าหนูร้องไม่เพราะเล่นแสดงไม่ได้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยแบบยินดีพร้อมรับคำด่าถ้าจะด่าถ้าไม่ชอบแต่ว่าเรื่องพ่อแม่ขอเป็นไว้เรื่องเดียวค่ะ
คือมันมีขอบเขตของมันอยู่
และ ใช่แล้วคิดว่าหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนกันถ้าแบบอยู่ดีมีคนมาว่าพ่อแม่เราอะไรเงี้ยเราก็ไม่โอเคอืม
การที่ตัดสินใจใช้กฎหมายเข้าจัดการ จริงๆ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ตัดสินใจยากไหมเพราะว่า
อืมจริงๆก็เคยใช้ไปประมาณสองรอบนะคะเจอเจอเจอตัวสองรอบเลยแต่เราก็
อ่าฮะ ค่ะ
พอถึงเวลาจริงๆอ่ะพี่เขาก็จะขอนู่นลดลดนี่นู่นนี่นั่นขอโทษอย่างนั้นอย่างนี้เราก็แบบโอเคพยายาม
คุณชาก็ใจอ่อน
พยายามจะไม่ใจอ่อนแต่บางคนอายุเจ็ดสิบอย่างนี้หนูก็ไม่อยากใจร้ายเนาะหนูก็เลยโอเค
เจ็ดสิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะเจ็ดสิบมามาว่าหนูว่าตอแหล <laughs> หนูฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฟ้องได้ให้ฟ้องให้ดูว่าเป็นตัวอย่างแล้วก็อีกคนก็จะมีการแบบเหมือนวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบให้เสียชื่อเสียงเราก็รู้สึกว่าอ่ะก็ต้องก็ต้องฟ้องเพราะว่ามันสามารถจับตัวได้ง่ายแต่ถ้าไหนที่มันยากเนี่ยก็จะต้องใช้กระบวนการไปอีกนานค่ะ
เมื่ออยู่ในกระบวนการแล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรว่าทำไมเขาถึงด่าเราขนาดนั้นนะ
เขาไม่ได้ให้เหตุผลขนาดหนูทักไปเขาก็ยังไม่รับสายหนูเลยนะหนูโทรไปเลยหนูแบบหนูยอมรับว่าโกรธจริงแล้วก็แบบโอ้โหเห็นปุ๊บหนูหาเขาเจอปุ๊บหนูกดโทรก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็ไม่ควรหรอกแต่ว่าด้วยความที่อารมณ์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ซึ่งเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกับการที่เขาโพสต์แบบเนี้ยปกติเราไปไปเจอตัวเขาแล้วอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงนะคะ
หมายความว่าเรื่องของของการ
เป็นคน
อ๋อ
รับรู้สติปัญญาของเขาอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นบ้านมีฐานะด้วยใช่อายุเจ็ดสิบบ้านมีฐานะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนปกติ
ซึ่งคนเจ็ดสิบนี้ไม่ใช่คนเคสล่าสุด
อืม ที่ไม่ใช่คนเคสล่าสุดค่ะแต่เคสล่าสุดคืออยู่ต่างประเทศ
อืม อ๋อ
ใช่ประเทศที่บินไกล ไปมาแล้วอืมประเทศ
มีพูดคุยกับคนอายุเจ็ดสิบไหมคะทำไมถึงแบบ
มีค่ะมีหนูก็บอกเขาว่าเออแบบหนูปรับแค่ห้าหมื่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันก็ไม่ได้เยอะเพราะตอนแรกจะปรับแสนหนึ่งมันสูงสุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขามีให้ประมาณหมื่นหนึ่งเราก็ <laughs> เราเราก็เลย
เราก็ใจอ่อนอิจฉา
เราก็เลยแบบโอเคหมื่นจริงๆก็ไม่ได้หรอกทนายก็บอกว่าไม่ได้เขาเลยบอกว่าถ้าไม่ได้งั้นก็ไปชั้นศาลเราก็โอ้ชั้นศาลอีกแล้วอ่ะก็เลยแบบอ่ะหมื่นก็หมื่นแล้วก็เอาเงินไปทำบุญค่ะไม่ได้เอาไปใช้อะไรค่ะ
แล้วอย่างเคสนี้ล่ะคะคิดว่าจะยังไงดี
โอ้โหเจอตัวก่อนดีกว่า
อ่าจะเอาแค่หนึ่งแสนไหมคะ
หรือว่าจะจัดหนัก
ยังไม่ยังไม่ได้คิดตรงนี้ค่ะอืม
เคยนับไหม account ที่เข้ามาด่าเราเยอะขนาดไหน
เยอะมากไปทำอะไรให้เอ่ย เยอะมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็เห็นปุ๊บก็บล็อกตามที่จิตแพทย์บอกเราก็ยังไปหาจิตแพทย์อยู่ปกติก็เพิ่งไปหามาตามที่หลายๆคนบอกให้ไปหาเราก็ไปมาด้วยความที่เป็นคนอ่ะ
อ๋อ
social anxiety เป็นเป็นโรควิตกกังวลคิดมากคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปหาแล้วมันก็จะดีขึ้นค่ะไปไปค่ะ
มันยังมันยัง
แสดงว่าข้อความพวกนี้มันก็
อ๋อยังส่งผลกับ
มันส่งผลกระทบ
มันส่งผลต่อ
ตัว
ต่อจิตใจของเรา
ชาลอต
มันคือการสะสมส่งผลมาระยะยาวแล้วบวกกับเจอเรื่องมิจฉาชีพเมื่อปีที่แล้วแล้วมันกลายเป็นว่าเราอ่ะไม่ได้ไปได้รักษาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็เลยเหมือนแบบว่าโหอยู่มาได้ยังไงเพราะว่าสมองเราคิดหลายอย่างมากพี่หนูเป็นคนคิดเยอะแล้วแบบพอเจอเรื่องแบบเนี้ยมันยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่มีทางมีความสุขได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันมันก็ส่งผลเหมือนกันกับการที่แบบอ่ะอย่างมาทำงานเราไม่ happy เพราะเราคิดเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานยาไปรู้สึกว่าเออดีดีขึ้นมาก
เรียกได้ว่าเป็น panic
panic ดีดีขึ้นค่ะแล้วก็ซึมเศร้าไม่เป็นแล้วค่ะ
อ่ะ อ่า การรักษาเป็นยังไงบ้างตอนนี้พอไปซึมเศร้ามันหายละ
ดีใจดีใจแล้วก็อยากแบบบอกทุกคนที่เป็นเหมือนกันว่าไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวที่จะไปหาหมอจิตแพทย์เลยเพราะว่าต่อให้คนจะบอกว่าเอ้ยไม่ควรทานยาควรรักษาด้วยตัวเองแต่ในในเรื่องแบบนี้เรื่องสารเคมีในสมองของร่างกายหนูว่าเป็นสิ่งที่ควรไปปรึกษาก็ก็ดีเหมือนกันถ้ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเรื่องย้อนกลับไปมิจฉาชีพอัปเดตความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่า ถ้าพูดมันจะเป็นอะไรกับชั้นศาลไหมอะไม่เป็นเนาะ
เอาเอาเท่าที่
ก็ได้
ก็เอ่ม ยื่นอุทธรณ์มาเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วค่ะ มันก็เลยต้องผลัดไปอีกประมาณสี่เดือน แล้วก็ช่วงปลายเดือนตุลาก็คือปลายเดือนนี้
เดือนนี้
ศาลจะเรียกเข้าไปนัดคุยเจรจาค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูในในสิ้นสิ้นสิ้นเดือนนี้ค่ะ สู้อยู่ <laughs> จ่ายจ่ายไปเยอะไม่ไหวแล้ว ใช่ก็ก็เอาให้ได้ค่ะ เป็นไงเป็นกัน
คิดว่าปลายปลายเดือนนี้จะจบสวยไหม
ต้องสวยค่ะ ต้องสวยเพราะว่าฝากความหวังไว้ที่ทนาย
อืม
เออต้องสวยต้องสวยก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูหนูถามว่าหวังไหมมันเกินห้าสิบไปแล้วค่ะมันมันแบบ คงไม่ได้หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันได้มันมันก็ดีนะ อย่างน้อยครึ่งหนึ่งที่อายัดไว้ได้มันก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตามตามกฎหมายแล้วหนูก็ต้องรอให้เขาได้แบบ process ไปตามนั้นค่ะอืม
ที่ผ่านมาได้เจอกับหน้าของ
ยังไม่ยังไม่ได้เจอหน้าเลยค่ะว่าเขาขอยื่นอุทธรณ์ไปอีกสี่เดือน
มิจฉาชีพ
ซึ่งเราก็ติดอยู่ที่ยุโรปตอนนั้นใช่กลายเป็นว่าทนายเนี่ยเป็นคนเจอเป็นคนเจรจา ซึ่งจริงๆเป็นเป็นคุณป้าอีกแล้วอะคุณป้าอายุคุณคุณป้าขายผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาไม่รู้ไงคะ
อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าเออเอาไปทำอะไรแล้วเขาได้เงินแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำไปโดยความไม่รู้ ซึ่งเคสนี้ก็กำลังคุยกับทนายว่าเดี๋ยววันที่เราไปคุยไปเจอเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็รอติดตามสิ้นเดือนนี้ว่าจะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวอัปเดตแน่นอนอัปเดตแน่นอนครับ
อยากฝากอะไรถึงพวกเราเราเกรียนที่เราอาจจะอยากอยากจะพิมพ์ตอนนี้อยู่เหมือนกัน
เป็น
ถ้าอุ้ยมันจะดูแรงไปไหมอะหนูไม่อยากให้ดูแรงเลยอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะว่าอะไรก็เดินมาว่าต่อหน้าก็ได้ดีกว่าค่ะไม่ต้องพิมพ์หรอกอืมจริงแรงไม่แรงไม่แรงนะหมายถึงว่า
ให้โซเชียลมันมีความสุขบ้าง
ใช่เรื่องบางเรื่องหนูมองว่าแบบคนเรามันเจอเรื่องเครียดเยอะแหละบางทีในโซเชียลแบบไม่ต้องไปอะไรกับมันมากแค่ไม่ชอบก็แค่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฝากเรียนคีย์บอร์ดดูนี้เลยซีรีส์
ถ้าถ้าสมมติว่าเครียดไม่รู้จะทำอะไรอยากจะลงที่ฉันเหลือเกินเธอมาดูนี่เพราะฉันเล่นแบบให้เธอได้สะใจเลยล่ะนะ เธอมาดูฉันในนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้าสมมติว่าเธอไม่ชอบฉันเธอมาหาฉันได้เลยฉันอยู่ เอ็ม จี ไอ ที่นี่ เธอ
ไงล่ะคุณชาเขาฝากละ
เธอก็มาบอกว่าฉันไม่ชอบเธอเพราะว่าเธออย่างนั้นอย่างนี้โอเคฉันขอโทษนะแล้วให้ทำยังไงล่ะในเมื่อฉันเป็นแบบนี้เนี่ยอะไรเงี้ยลองเอางี้ดีกว่าลองเปิดใจดูหน่อยนะหนูหนูหนูแค่เป็นคนหน้าแรงหน้าดุเฉยๆจริงๆหนูเป็นคนน่ารักจริงๆค่ะ
เออเป็นไงล่ะจบ
ขอบคุณค่ะ
ฟังนี้ก่อนบ้างคุณชาด้านนี้นะหนึ่งสองสามโอเค